พวกสัตว์ชั้นต่ำ เจ้ากล้าท้าทายข้างั้นหรือ ผ้าคลุมวิญญาณ รับไปซะ เย่ไฮฮึข้าจะไม่ยอมเด็ดขาด เจ้าคิดว่าทำแบบนี้จะหยุดข้าได้งั้นหรืออเดอมิตาพุทธ เอ๋เดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ทักษะมังกรศักดิ์สิทธิ์นี่ทำไมมันทำให้นิสัยข้าเปลี่ยนไปกันล่ะเนี่ย บิงปอง นายท่านได้ทดสอบทักษะมังกรศักดิ์สิทธิ์และทำการโจมตีสำเร็จ ก็ต้องยอมรับผลข้างเคียงหน่อยละนะ ข้าว่าแล้วไง เจ้ามันตัวสร้างปัญหาต้องมีอะไรซ่อนไว้แน่ๆ ข้าไม่ยอมหรอกนะ ทักษะมังกรศักดิ์สิทธิ์เจ้าก็เป็นคนยัดเยียดมาให้ข้า ฮ่าฮ่าฮ่าใบมีดคมเปื้อนเลือดเลเวลเก้าสิบเก้า ถ้านายท่านอยากจะปฏิเสธแล้วก็แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว จะเจ้าอย่าเข้ามานะ เออ อู้ภารกิจสำเร็จ ผมของข้า ผมของข้าเออ นี่นายท่าน อย่าเสียใจไปเลย แค่ผมไม่กี่เส้นมันเรื่องเล็กน้อยเอง แค่ผมไม่กี่เส้นงั้นเหรอ เอ๋นายท่านที่แท้พลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ของท่าน ไม่ได้ส่งผลให้ร่างกายปีศาจงูเสียหายโดยตรง อาจจะเป็นเพราะว่าท่านยังฝึกฝนไม่เพียงพอ ทำได้แค่เพียงทำลายจิตวิญญาณของปีศาจงูเท่านั้น ตอนนี้ร่างกายของมันไม่มีกลิ่นอายปีศาจแล้ว แถมยังมีจิตใจดีงามมากขึ้นด้วย อย่างนี้นี่เอง งั้นข้าเอาของวิเศษให้ท่านแทนละกัน ชดใช้ให้กับผมของท่านที่เสียไป